ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่มาแล้วครับข่าวด่วนแมนยูได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าได้เซนเน่ลัมเมนนะครับไม่ใช่เอมมี่มาติเนสตามที่คาดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพราะเมื่อวานจนถึงตอนเช้ามีข่าวออกมาอย่างรุนแรงว่าแมนยูสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอมมี่มาติเนสได้แล้วและกำลังเจรจากับแอสตันวิลล่าในการคว้าตัวมาติเนสและในช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางด้านเจดอนซานโชก็ย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าด้วยนะครับยิ่งทำให้ข่าวโหมแรงขึ้นมาว่าวิลล่าอาจจะปล่อยตัวมาติเนสให้กับแมนยูแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านฟราวิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงในสายตลาดนักเตะได้ออกมาประกาศ Here We Go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแมนยูสามารถบรรลุข้อตกลงปิดดีลคว้าตัวเซนเน่ลัมเมนผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมจากรอยัลอันเวิร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสโมสรจากเบลเยียมเรียกร้องค่าตัวของลัมเมนมากถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรแต่สุดท้ายแล้วการเจรจาจบได้ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรบวก add-on หลังจากที่ตอนนี้ตัวของเซนเน่ลัมเมนได้อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับเตรียมที่จะเดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีก็ถือว่าพลิกไปพลิกมานะครับสำหรับดีลของผู้รักษาประตูของเราสุดท้ายแล้วจบที่เซนเน่ลัมเมนนะครับผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมก็หวังว่าซื้อเข้ามาแล้วจะใช้งานได้ทันทีนะครับและน่าจะดีกว่าอันตาบายดีกับอังเดโอนาน่าด้วยเวลายังเหลือครับเดี๋ยวไปลุ้นกองกลางกันต่อเลยนะครับว่าคืนนี้ทีมปีศาจแดงของเราจะสามารถปิดดีลกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่มได้หรือไม่ซึ่งถ้ามีข่าวด่วนเข้ามาอีกเดี๋ยวแอดมินจะเข้ามาอัดคลิปต่อทันทีนะครับและนี่ก็คืออัปเดตข่าวด่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเย็นของวันที่หนึ่งกันยายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ